หรือให้พ่อนี่หรือปู่ก็ได้หรือลูกก็ได้เอ้ยเอ้ยน้ำ
พระอาจารย์โยมแม่สิกลับก่อนเด้อ
ครับเอ้ยน้ำจะถามหลายได้อล่ะแม่ เอา
โยมแม่สิกลับก่อนเด้อค่ะ
ขออนุญาตกลับก่อนนะเจ้าค่ะ
ครับครับแม่ครับขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ เอาแม่
เอาแม่บ่บ่บ่อยู่ท่ามื้อเช้าบ่ค่ะ
โอ้ยอันลูกสาวมันเฮ็ดงานมื้ออื่นแหม่
ค่ะ
เพิ่นออกเวียนเพิ่นพามา
แล้วแม่จะรอ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
อยู่วันที่สามเอ็ด
จ้ะวันที่สามสิบเอ็ดมึง
ครับ
สามเอ็ด
เที่ยมีลูกสาวผู้นั้นพามา
โอ้จ้ะ
ครับครับ
น้ำมือ
เฮงเฮงรวยรวยเด้อจ้ะ สาธุสาธุ
ได้โชคสิมีโอกาสมาเฮ็ดบายศรีถวายเพิ่นอยู่ค่ะ
จ้ะ อ๋อ
เพราะเป็นคนเจ้าของร้านเปิดร้านบายศรีอยู่แถวคำชะโนดน่ะค่ะ
แม่นบ่
แม่น นี่ ๆ ฝาก ฝากนามบัตรนะคะมีสนสนใจค่ะ
โอ้ได้ได้ได้ คนใดสนใจนะครับ
สั่งได้ให้ค่ะ เดี๋ยวจะ ถ้ามีคนโชคหาผู้มีอยากเป็นเจ้าภาพสั่งได้เด้อค่ะ
สั่งได้เนาะ
ค่ะ ได้
นำบัตรเนาะ
ให้ราคาพิเศษ เดี๋ยวจะมาร่วมบุญนำค่ะ คันได้ ขอให้ได้โชคงวดนี้ล่ะ
อ๋อ อย่างช่องคุมทรัพย์พญานาคนี่พิเศษเหมือนกันเนอะ
ค่ะ
สาธุสาธุอ่า
ค่ะกำลังสิลาพระอาจารย์กลับ
อืมสา
ทำแบบพากันมาเจอลูกใช่ไหม
อันนี้ก็จะไปเฮ็ดบายศรีไปบวงสรวงมื้ออื่นคำชะโนดน่ะค่ะ
คำชะโนดบวงสรวงมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ก็อยากเออ
แม่นค่ะ
ก็ตั้งเฮ็ดไปตื้อละ
สาธุ มักเลขตัวไหนมื้อมักเลขแล้วบ่
เลขเหรอค่ะมักไอ้
จ้ะ
งวดนี้มักไอ้ เพราะว่าซื้อไว้แล้ว พระอาจารย์เพิ่นทักอยู่ว่า เออ อยู่ในนั้นล่ะ ซื้อไว้ สี่หนึ่งหนึ่งน่ะค่ะ
อืม
ลองเบิ่งก็ได้ <chuckles> ที่
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งอ๋อ
ค่ะค่ะลองเบิ่งค่ะ
เลขเบิ้ล จ้ะอ๋อ
แม่มาแต่ไสค่ะ
มันจะบ่ดุไง
มาแต่บ้านดุง
มาแต่บ้านดุงใหญ่
บ้านดุง
บ้านดุงใหญ่นี่เนาะค่ะ
แม่น
จ้าจ้าบ่ดุไง
ค่ะ คุณแม่ต้อง
ยายคำบาน
อ๋อค่ะ มาเฮ็ดเอาบายศรีมาบ่ค่ะ
บ่ค่ะมาไหว้มา
บ่ได้มาต้องมา
อ๋อต้องมาไหว้
ต้องมาอันมา
มาเบิ่ง
ค่ะ
ชื่นชมบารมีพระอาจารย์
ต้องพามาส่วนอันลูกมาก็เลยส่วนลูกพามา
อ๋อ ให้ได้โชคก่อนเดี๋ยวสิเฮ็ดมาถวายเลย คันได้มีโชค
ค่ะ คันมีโชคเนาะค่ะแต่ว่ามีตัวเลขในใจไปค่ะ
ค่ะ ก็ที่ซื้อไว้ลอตเตอรี่ สี่หนึ่งหนึ่งน่ะค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นทวงอยู่เด้
กับกับสองสามแค่นี้ล่ะค่ะที่
สอง
สี่
ซื้อไว้
สามด้วย
หนึ่งหนึ่งกับสอง
พระ
อ๋
สาม
พระอาจารย์เพิ่นทวงแล้วบ่หั่น
อ
เพิ่นฮ้องว่าจั่งใดค่ะ
ว่านี่เด้ลูกอยู่เอาแม่ยังบ่รู้จักที่ว่าลูกซื้อตัวใด
โชคสิอยู่นำลูกว่าซื้อไว้แล้วเดะว่าซั้นเดะ ก็เลย
แต่ว่าบัดนี้ที่หยิบลอตเตอรี่ไว้มีแต่สองตัวนี้บ่ค่ะ
ค่ะ ที่ซื้อไว้แล้วตอนนี้ล่ะ ที่พระเพิ่นทักอยู่น่ะค่ะ
พระอาจารย์
ก็มี
บ่ได้ซื้อตัวอื่นเลยมีแค่เนี้ย
มีสามตัวมีตัวใดก่อนค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งกับสองสาม
สี่หนึ่งหนึ่งกับสองสาม
สี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งกับสองสามอ๋อ
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นทัก
เพิ่นก็เลยทัก
ขอให้เป็น เป็น เป็นจั่งบุญ ซั้น คัน คันได้
ค่ะ
คันตัวนี้เข้าจะได้มาเฮ็ดบายศรีถวายร่วมเพิ่นน่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
คันได้ได้หลาย
แต่ว่า พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เห็นใบลอตเตอรี่ที่หยิบไว้แม่นบ่ค่ะ
บ่
บ่บ่ได้เห็นเพิ่นก็ทักมา
แต่แม่ก็ยังบ่รู้จักว่าตัวใด
อ๋อแต่แม่
ว่าซื้อไว้แล้วเดะว่าซั้นก็
บ่รู้จักเพิ่นทัก
ค่ะค่ะ
เลยงง <chuckles> ที่แท้เพิ่นทักแม่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ทักเนาะค่ะ
ซื้อไว้แล้วล่ะ
แม่บ่ทันได้ซื้อจ้ะ
แต่คุณแม่ได้ซื้อไว้บ่ค่ะ
บ่ทันซื้อจักแนว
มีแต่ลูกสาวอะซื้อไว้
จ้ะเบิ่งแต่ใน YouTube อยากมามาบ่ได้สวย
<laughs> ได้มาแล้วค่ะ
อืม
คุณแม่ได้โชคแล้วก็
จ้ะจ้ะ
ได้โชคได้ลาภแล้ว
พระอาจารย์เพิ่นก็ทักพอดีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ตัวเลขที่หยิบจับไว้คือ สี่หนึ่งหนึ่ง และสองสามนะคะ
ค่ะแต่บ่ได้ถือมานำเอาไว้บ้านบ่ได้เอามาน
ได้แล้วอืมมักหลายบ่หนึ่งหนึ่งนี่มักอยู่บ่
เพิ่นหยิบไปแล้วพระอาจารย์ได้ทักว่า
ำมักค่ะเพราะว่า
มีฝัน
โชคสิได้โชคว่าซั่นค่ะ
บ้านเลขที่เจ้าของก็ เลขหนึ่งน่ะ ตองหนึ่งน่ะค่ะ
อ๋อตองหนึ่ง
จ้ะ
เคยฝันฝันไหม
ก็บ่ได้ฝันไว้หยังดอกค่ะ แต่ว่ามักอยากซื้อเห็นเหลียวเห็นอยู่แผงลอตเตอรี่มันสะดุดตามักก็เลยซื้อไว้สองใบ ที่แรกมันมีสามใบ ผู้ใดบุมาขอซื้อใบหนึ่งแบ่งกันเลยเอาไว้สองใบ ผู้หนึ่งผู้ใดบุเอาไปใบหนึ่งก็เลยได้สองใบเป็นค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าหยิบไว้น่ะใบหนึ่งบ่ได้หยิบไว้เป็นชุดแม่นบ่ค่ะ
แบ่งโชคเพิ่น อันเป็นชุดน่ะมีสี่หนึ่งหนึ่งสองใบแล้วก็มีสองสามอีกใบหนึ่งนะคะ มีแค่นั้นล่ะค่ะ
ก็บ่แน่เนาะค่ะบ่หกล้านก็สิบสองล้าน
แม่นสาธุเป็นจั่งบุญได้
ครับ อย่าลืมผมเด้อสิบสองล้านนะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
มีนำบัตรแล้ว
อ้วนแท้
คุมทรัพย์พญานาคเด้ออย่าลืมเด้อ
ค่ะค่ะ
จ้าจ้า
โอ้ยยายมาบ่ได้เบิ่งซุมื้อเนาะ
เดี๋ยวติดติดตามอยู่ค่ะ
จ้าจ้าโอ้สาธุสาธุ
กดไลค์กดแชร์ให้
จ้าจ้าไปเลย
คันถูกสิบสองล้านให้ไปยามบ้านนี่เด้อจ้า
จ้าเป็นจังบุญเด้อ
เพิ่นซื้อตัวไหน
สี่หนึ่งหนึ่งกับสองสาม
เพิ่นซื้อตัวไหน
เลขเบิ้ลนะ
ซื้อไว้ตั้งแต่อยู่
หนึ่งหนึ่งกับสองสาม
ครับ
จ้า
ซื้อไปแล้วพระอาจารย์
สองสามเลขดังหลายที่เด้อสองสามเนาะ
ซื้อไว้ตั้งแต่อยู่ขอนแก่นก่อนสิมาบ้านน่ะค่ะ
ซื้อปุ๊บมามากราบพระอาจารย์พระอาจารย์ทักปั๊บว่าจะมีโชค
แม่น ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าซื้อแล้วได้อยู่นะ
อ๋อเพิ่น
ถ้ามา
ก็บ่
มาจั่งซี้
ซื้อแล้ว
รู้สิได้ตัวใด
เลยบ่ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็มาต้องมาหาเพิ่นได้มื้อนี้ส่วนลูกมาลูกมาก็เลยส่วนลูก
ตั้งใจมาหาอันนี้ก็เฮ็ดบายศรีค้างไว้ พี่สาวชวนมากับแม่ชวนก็เลยมา
บ่ได้เอามานำบ่
บ่ได้เอามา <laughs> ฟ้าว
เดี๋ยวถูกก่อนถูกก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าถูก
ค่ะ บ่ได้เอามานำ
เป็นหยังดอกอยู่ไกลอยู่เดี๋ยวก็สิเที่ยวมาดูอยู่ดอก
สิมาอีกอยู่ใกล้มื้อหวยออก สิมาใหม่
ค่ะมื้ออื่นบ่มาบ่ค่ะ
ความหลง
มื้ออื่นบ่ได้มาเพราะว่าติดงานจะเฮ็ด อั่น บายศรีไปบวงสรวงคำชะโนดมื้ออื่นน่ะค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นจะมีพิธีเปิดเนตรเนาะค่ะ
แม่นบ่คะ
ค่อยมาแล้วก็สิได้ตัวเลข
ได้ได้
มื้อนั้นล่ะค่ะ
ค่ะมามา
เอาจำอีกเทียนะครับ ตัวเดียวครับ
สี่หนึ่งหนึ่งกับสองสาม
สี่หนึ่งหนึ่งกับสองสาม
สองสามโอ้
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆเด้อค่ะ
จ้าสาธุเด้อจ้าเฮงๆรวยๆจ้าสาธุสาธุจ้า
ค่ะค่ะขอให้โชคๆมันหมานเด้อค่ะ
ก็ต้องรอเพิ่นเนาะครับ
จ้ะ
คาดว่าเพิ่นจะออกมา
คันสมมุติว่าเพิ่นออกมาก็
ประมาณวันที่เท่าไหร่คิดคิดว่า
ถ้าเพิ่นออกมาก็ก่อนสามมื้อเพิ่นก็สิออกมาค่ะ
ก่อนสามมื้อ
เพิ่นก็สิออกมาให้โชค
ก่อนก่อนเลขออกสามมื้อเพิ่นก็ออกมาเองเพิ่นน่ะ
ต้อง ครับ
จ้ะ
ครับ
ครับ
คันเพิ่นต้องท่าว่างวดนี้เพิ่นบ่อยากดัง เพิ่นบ่อยากออกมาก็เพิ่นก็อยู่ของเพิ่น เพิ่นพร้อมมื้อใดเพิ่นก็ออกมาเองค่ะ
อืม
ส่ำนั้น
ครับก็ยังติดตามได้ แต่ก็ยืนยันคือเก่าว่าคันตัวเลขของอาจารย์
จ้ะ
สาม
ชายานี่ครับผู้ใดไปว่าถึงว่าอาจารย์ชายาครับบ่ได้
ครับขออนุญาตนะครับใช้เสียงเด้อ
ให้เห็นค่ามือครับโตของเรานี่คือว่า
จ้ะ
เอาประกาศนะครับ
ปลอมหมด
ใช่ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่วัดคณะกรรมการวัด
ปลอมหมดเนาะ นี่ก็คือการยืนยันจากเจจินดาเด้อครับ
ขอเชิญที่ประลัมพิธี
จ้ะ
เด้อ
ครับ
ผู้ติดตาม
งานจะ
เพิ่นเพิ่นสิเป็นแบบ
เนาะ
เริ่มแล้วครับตอนนี้
นั้นเพิ่นต้อง
ครับ
เชิญทุกท่านนะครับคณะกรรมการของวัด
เขียนด้วยมือแล้วก็เว้าออกจากปากเพิ่นเอง
เจ้าหน้าที่ของวัด
เท่านั้น
ทุกครั้ง
ทุกท่านนะครับ
ทุกครั้ง
ที่เจอกันใช่
เชิญรวมตัวกันที่ประลัมพิธีครับ
ต้องรอต้องรอติดตามต้อง
ต้องรอติดตามค่ะ
เอฟ ซี ใจจดใจจ่อเลยนะ
อาเอา
คอมเมนต์มามาก
จ้ะ <laughs> จ้ะ
ก็ต้องรอ ก็เลยมาถามเจ๊จินดานี่แหละว่าเห็นติดต่อกันได้คุยกันได้นะ
จ้ะ ติดต่อตอนนี้ก็
ครับ
ติดต่อไม่ได้ค่ะ
อืมครับ
ต้องท่าเพิ่นน่ะใกล้ ๆ มื้อ เดี๋ยวเพิ่นอยากออกมาบอกเราก็ เพิ่นก็สิออกมาเอง
อืม
ปกติเพิ่นก็ออกมาเองของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับเพิ่นอยากให้โชคให้หยังกับหมู่ เอฟ ซี กับอั่นแฟนช่องเนาะ
เพิ่นก็สิมาหาเอง
มันจะมาเองแต่ก็ยืนยันคือเก่าแหละครับสำหรับเอฟซี
จ้ะ ยืนยันคือเก่า
ท่านใดที่ถ้าเห็นตัวเลขจากตัวอื่นทางใดอื่น หรือผู้ใดไปเว้าว่าอาจารย์ชัยยานี่ถ้าบ่ออกจากปากบ่เห็นตัวรูปบ่เห็นตัวหยังนี่ให้
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ถ้าไป
ถือว่า
ปลอม
ปลอมนะครับ
ถ้าว่าไปแอบอ้างเอาซื้อเอา
แอบอ้าง
แอบอ้างชื่อค่ะ
ซื้อเพิ่นออก อ๋อ
สร้างกระแสหมายถึงว่าสร้างกระแส
ใช่สร้างกระแสไป
เรียก
อืม
เป็นของเพิ่น
เรตติ้งครับก็บ่แม่น
แต่จริง ๆ แล้วเพิ่นสิออก สมมุติว่าเลขสิออกสามมื้อเพิ่นสิมาแล้ว
เออ
ครับ
อืม
เอาช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้ละมือ
เพิ่นสิมามาไหว้ปู่ไหว้ย่าถามว่าตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนั้น แล้วเพิ่นก็สิมาเว้าจะแจงด้ ด้วยตัวของเพิ่นเองค่ะ เพิ่นสิบ่เขียนใส่กระดาษ โดยที่บ่เห็นหน้าเพิ่นจักเที่ย ตามที่รู้จักกันกับเพิ่นน่ะค่ะ
ตามที่เพิ่นให้วางตัวเลขมาหลายๆงวดนี่เนาะ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นสิให้ออกมาจากปากแล้วก็ให้เขียนให้เห็นให้ทายให้พร้อม
จ้ะโอเคค่ะ
ครับ
ครับผมขอบคุณเจจินดาหลายๆ
จ้ะ
สาธุ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่ให้ข้อมูลนะ
นะครับ
เจจินดา
ครับผม
จ้
นะครับ
ให้ข้อมูลเจยืนยันนะ
ะ
สาธุสาธุ
ครับต้องรอติดตามนะครับ
จ้ะ
ครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับผมก็เมื่อกี้นะครับผมกับเจจินดานะครับผมก็ได้มาชี้แจงแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่
ในส่วนของเลข เจจินดายืนยันแล้วนะครับ อาจารย์ชัยยาท่านใดที่ติดตามตัวเลขของอาจารย์ชัยยาอยู่ก็
ตามนะครับผมตามตัวเลขของอาจารย์ชัยยา ควรได้รับ
รอนะครับ
เพราะว่าตัวเลขของอาจารย์ชัยยา
นะครับตัวเลขอาจารย์ชัยยามาหลุดจากช่องไหนก็ตามนะครับ ก็ยังไม่ใช่ของแท้นะครับ เจจินดาว่าอย่างนั้นนะครับ ของแท้ต้องท่านเขียนกับมือแล้วก็ต้องถ่ายให้ได้เห็นชัดๆถึงจะใช้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็เตรียมนะครับ เตรียมติดตามนะครับ ช่องเราก็จะตามเลขของอาจารย์ชยานะครับ จากเจ๊จินดาด้วยนะครับ เพราะว่าสื่อสารกันอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ เจ๊จินดาก็ติดตามเลขของอาจารย์ชยาตลอดนะครับ ต้องติดตามเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ย้ำว่า อาจารย์ชยานะครับก่อนหวยออก วันสองวัน อาจารย์ชยาก็จะออกมานะครับ มาขอเหมือนเดิมมาขอพรเหมือนเดิมเด้อนะครับคุณผู้ชม นะครับ ส่วนมากเลขอาจารย์ชยารอกันนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดู พิธีที่นี่ก่อนนะครับ
เจ๊ไก่เจ๊ไก่ เจ๊ไก่เชิญทางนี้หน่อยเจ๊ไก่ เจ๊เยาด้วย
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่นะครับ เตรียมสถานที่ไว้พรุ่งนี้นะครับ คุณผู้ชมที่จะมีการ อัญเชิญปู่กุดแหนะครับ มาเข้าพิธีนะครับ บวงสรวงนะครับ ประดิษฐานที่นี่นะครับ ที่วัดปู่ นิรนามนะครับ ก็ตัวเลข เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับ ตัวเลขของทะเบียนรถนะครับ
ค่ะคนเสื้อแดงนะคะ
เพื่อ นะครับเพื่อเป็นแนวทาง
คือเจ้าภาพนะคะ
ครับ
เจ้าภาพ พันตรีไกรสอนภูริสุทโธนะคะ เราเป็นเจ้าภาพเราถูกเลข ถูกหนึ่งเก้าได้หลักล้านได้เป็นล้านนะคะ
อ๋อเป็นพันตรีบ่
ค่ะพันตรีไกรสอนภูริสุโธ
พันตรีไกรสอนปริสุทโธอ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ชื่อของอ่าเพิ่นนะคะ
อ๋อ พันตรีไกรสอนปริสุทโธที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นอ๋อ
อันนี้เป็นชื่อปู่นะคะ
ชื่อปูเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะชื่อปู่อ่า คนนี้เขาเป็นเจ้าภาพนะคะนี่คนใส่เสื้อสีแดง
ครับอ๋อ ครับเป็น
เจ้าภาพที่ปั้นปู่ นะคะ แต่ พันตรีไกรสอนปริสุทโธ
ครับ เอาขออนุญาตนะครับเพิ่มเติม
จะเป็นชื่อของท่านนะคะ
คณะกรรมการชุด ประดับผ้ารถแห่องค์หลวงปู่นะครับ ขอ มารวมตัวกันที่รถองค์ปู่แล้วก็จะได้รับงานครับจะได้ มอบหมายงานให้
ครับ
เชิญนะครับคณะกรรมการชุดผูกผ้าครับประดับผ้า
ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อเฮงๆรวยสาธุสาธุสาธุตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ นะครับ ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ในทะเบียนรถนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เลขในทะเบียนรถ เลขในทะเบียนรถนะสาธุสาธุ
ค่ะสาธุ
สาธุจ้า
เมื่อกี้นะสวัสดีค่ะคุณแม่ เพื่อนอยู่งานกับหนูบ่นี่
เนี่ยฮะอ่าโอเคครับพี่ สาธุสาธุนะครับหนึ่ง หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้านะครับ สาธุสาธุสาธุครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม
กะแห่มาแล้ว ไปเอายังไกลเลย ไปแต่ต้นเที่ยง มันเปลี่ยนไปบ่ได้แล้ว ใช้สิเป็นจังซี่
ท่าให้ไหม
แต่เพิ่นบอกว่าบ่ได้ฮะขอลองอย่าท่า เพิ่นบอกว่าเจ้าเป็นลูกชายจะอยู่แต่ว่าเจ้าบ่ฮู้จักว่าเรามักแบบใดบ่ละเอียดบ่ละอ่อนเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่ แม่น ตอนแรกทาสีทองแล้วมันมันบ่ไปเลยทาบ่แล้วเลยทาจังไดก็บ่ขึ้น
แสดงว่าเพิ่นบ่มัก
แสดงว่าบ่มักถามสร้างเลย
โอ้สร้างคือศิลป์เด้อ
ผู้เพิ่นมัก สีนี่
พอลงสีแดงมันไหลล้วนๆเลยสร้างว่ะ มันแล้วคือคือถ้ามันขึ้นนี่สีแดงน่ะตอนแรกมันเป็นสีนั่นเลยจังไดมันก็ขี้ลายมันน่ะ
ก็เลยเอาสีนี่มันบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอาเรารูปส่งมาให้สีทองนี่แม่ส่งมาให้พอเราเบิ่ง มาเปลี่ยนแล้ว
พอเพิ่นมาบอกว่าเพิ่นมักสีแดง ก็แรกว่าหลวงพี่โต้งอ่ะเพิ่นบ่มักแบบปูเพิ่นว่ามันเป็นลูกชายกูอยู่ แต่มันบ่ละเอียดบ่ละอ่อนเพิ่นว่า มันบ่ฮู้เลยซ้ำว่ากูมักแบบใดขนาดนั่งน้ำกูกูยังจัดสี สีแดงมาเลยเพิ่นว่าสิ
เอาก็เลยเป็น
ก็เลย
ก็บ่แม่นแดงดอกครับ สีชมพู
เสี่ยวชมพู่ชมพู่
เพิ่นสิเอาบ่คือบ่คือองค์อื่น
สีชมพูบ่แม่นสีชมพูดิครับ
ถ้าจักปีจักชาติแล้วจะได้เป็น ผู้ปั้นรูปเหมือนเพิ่นขึ้นมา ปกติเพิ่นก็อยู่แต่ศาลอยู่แต่ศาลเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าจังซั่น
ค่ะ
มีปีนี้ไม่มีรูปเหมือนเพิ่นขึ้นมาเพิ่น เจ้าสิว่าจังได
เพิ่นมักชุดนี่
อีหลี
มักสีนี่ โอ้รูปหล่อ เจ้าลงอยู่บ่นี่คือจังได๋นี่แม่
ลงมาได้มื้ออื่นรถแค้นมา
โอ้คือว่านี่บ่เจ้ารถคันนี้บ่แฮ
แม่นค่ะ
ใส่นอครับเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
มีไผแน่ครับ
ลงมาบ่ได้
ฮะ
บ่สำบาย
ลงแล้วลงแล้ว
เป็นหยังคือลงมาบ่ได้
เราลงบ่ได้
สบาย
สบาย
บ่
คือลงแล้ว
ลงมาได้
เจ๊คะน้ำหนักเพิ่นเท่าใดคะ
เจ็ด
จักตัน
บ่ฮอดตันนะคะเจ็ดเจ็ดร้อยเนาะ
เจ็ดเท่าไหร่
แปดร้อยตัดแปดร้อยกิโล
แปดร้อยกิโล
กิโล
กิโล
แปดร้อยกิโลเหรียญสิบเป็นกระดุมเสือนี่ก็สิบแปดเหรียญ
สิบแปดเหรียญ
เป็นกระดุมเสือสิบแปดเหรียญ
จ้ะ
เหรียญสิบเหรียญสิบกระดุมกระดุมเสือสิบแปดเหรียญ
อ๋อเหรียญเหรียญ
จะมีเหรียญสิบ
อ๋อเหรียญสิบเหรียญสิบ
แปดร้อยกิโลกระดุมเสือสิบแปดเหรียญ
ครับ ฟังเอาเ
เหรียญสิบบาทสิบแปดเหรียญนะ อยู่ฟังพี่นะ
ไหนไม่ดูตรงไหนพี่พันธุ์
กระดุมด้านหน้านะ
กระดุมเป็นด้านด้านหน้าจะเป็นเหรียญสิบค่ะ ต้องถ่ายด้านหน้านะคะถึงจะเห็น
เห็นบ่
โอ้เป็นเหรียญนะครับมีเหรียญมีเหรียญเดี๋ยว
โอ้มีเหรียญนะ อาหารชัดๆเลยสิบแปดเหรียญนะครับเป็นกระดุมอ๋อเห็นแล้วครับ
สิบแปดเหรียญทั้งเบิดเป็นว่าสิบแปดเหรียญนะครับ เห็นมาเนาะ เอฟซีเอ้ยนี่เป็นเหรียญสิบนะครับเหรียญสิบ
สาธุสาธุเด้อใน เอฟ ซี สาธุสาธุทุกคนทุกท่านนะครับ
คือรอก็ลูกว่าสั่นลูกว่า
โอ้ยสาธุสาธุเนาะครับ
สาธุค่ะอีพอ
อ่ะดูทะเบียนรถแบบชัดๆครับ โอ้ยนี่ครับทะเบียนรถอ่ะ สาธุสาธุคุณผู้ชมนะครับกดแชร์กดไลค์แอดเดอร์นะครับ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวแอดจะ ไปถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
แปดเหรียญนะครับ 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 เลขทะเบียนรถหกหนึ่งเก้านะครับ โอ้สามารถงวดก้อนนี่ทันเลยครับ
กะ วัดก้อนนั่นนี่แหละค่ะเจ้าภาพเพิ่นกระถือเป็นล้านนะคะเพิ่นก็เลยได้
สิบแปดครับ
บ่บ่เอาลงเนาะไว้นี่เนาะ
มันเอาลงมาได้ค่ะ
ค่ารถมันอยู่บ่มันนอนจะขึ้นมันนั่งจะขึ้น
เพิ่นเอาลงมาได้แต่มันต้องรถเข็นนะคะแม่ยก
บ่ถูกไปน้ำเนี่ย
ต้องต้องใส่อันนั่นครับ ไอ้ยังก่อน
รถเข็น
รถเข็นโอ้หนักเป็นตันครับ แปดร้อยกิโลแปดร้อยกิโล
สามตัวสองตัวเด้อ
สองโตสามโตเน้นๆเด้อปูเด้อเนาะ
สิบแปดเหรียญครับยี่สิบแปดเหรียญนะครับ ทั้งหมดนะครับ
ไปอยู่อ่ะ ใส่ตัวเพราะว่า
ไหนยี่พอจะรอว่าบัตร
รับเลยเด้อรับรับไว้ก่อนมือนี่ ฮะ
ได้ตาดีได้ตาร้าย
เที่ยงเที่ยงญี่ปุ่นบ่
เห็นบ่แก้วตาดีไป
เอาเอา
เห็นยังบ่เห็น เห็นสะดุดตายังบ่ ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อ
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือปู่ ปู่กุดแฮนะครับ เป็นออกมาภาพ สีแดงนะครับเอ้ยพีสีชมพูนะออกสีชมพูนะครับคุณผู้ชมนะครับสีชมพูไม่ใช่สีแดงนะ สวยนะครับ สวยงามโอ้คุณพ่อก็มาดูด้วยเนาะคุณพ่อเนาะสาธุครับ คุณพ่อ
ปูกุดแห่
ปูกุดแห่
ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะท่านผู้ชมรุ่นป้ายทะเบียนรถนะคะ
ปู พันตรีไกรสอน
คุณตา
บริสุทธโธ
ตามากบ่มากบ่จ้า มักเลขนี้บ่
สำหรับหมายเลขป้ายทะเบียนนะครับขั้นที่ให้
เดี๋ยวไปดูป้ายทะเบียนแบบชัดๆเลยเอา เอาชัดๆเลยเอา
ได้เห็นก้อนไผเลย
เห็นก่อนเลยฮะ ดูก่อนเห็นก่อน
หมายเลขหกหนึ่งเก้า ครับคือทะเบียนรถขั้นที่อัญเชิญปู่กุดแห่หรือพันตรีไกรสอนปุริสุทโธมาที่วัด
โอ้พันตรีไกรสอน
หลวงพี่นิรนามนี่นะครับพันตรีไกรสอน
พันตรีไกรสอนปริสุทโธ
หรืออีกนามหนึ่งคือปู่กุดแห่ครับ รถคันนี้ออกเต็มๆครับงวดที่แล้วหนึ่งเก้าเพิ่นเลยได้เป็นเจ้าภาพนี่นะครับ
ครับแล้วเขาถูกเป็นล้านนะครับนี่คนเจ้าของ
ประมาณ
เขา
ก็หลายกว่าล้านแหละนะ
หลายล้านนะครับคุณผู้ชม
ได้หลายกว่าล้าน
ได้หลายกว่าล้านนะครับคุณ
คนก็เลยเอารถคันนี้มา
ครับก็เลยเอารถคันนี้มามาอัญเชิญปู่กุดแห่ครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นกระโชกมันก็นอนย้อนหนึ่งเก้านี่แหละแล้วก็ย้อนปู่กุดแห่ว่าสั่นเพิ่นว่า
นี่แหละหนึ่งเก้านี่แหละครับ
ครับหนึ่งเก้าครับ
แล้วก็ป้ายทะเบียนรถขั้นที่บรรทุกมาอีกก็หกหนึ่งเก้านะครับ
หกหนึ่งเก้านะครับ
เพราะวันโชคมันกับตัวนี้เพิ่นก็เลยเอารถคันนี้ที่รถของเจ้าภาพเพิ่นนะครับเอามาอัญเชิญปู่ครับ
มีรถขั้นที่ติดตามหลังมาอีกสองขั้นนะครับ
พรุ่งนี้เด้อนะครับคุณผู้ชมก็จะมีการบวงสรวงกันนะครับ เบิกเนตรอีกนะครับเบิกเนตรอีกนะครับบวงสรวงแล้วเบิกเนตรอีก ครับ ตาม เจกินดาเลยครับ
หนึ่งเก้าเก้า
ไปแล้ว
แปดเก้าเก้านะครับ
โอ้ ล้นแล้วเมื่อกี้นี่
ลงทุนไปแล้ววะ
ซะเลยพี่น้องแม่นแล้วนะครับ
ถึกแล้ว
ไปค่ะ
ตามไปเท่านั้นแม่สองร้อย
หนึ่งเก้าเก้าว่ะ
เก้าเก้าครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้ากับแปดเก้าเก้านะครับ
ชอบครับมันชอบ
ครับจังใดคือมาเก้าเก้าคุณแม่
ฮะ
ฝันบอกครับพูดจังใด
เก้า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 
ครับจังใดคือได้มาเก้าเก้าครับแม่ครับ
เอาได้ยินอันอันนี้อยู่ดอนปูตาเพิ่นว่าหกอันนี้ก็เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก
เนี่ยพารวยบ่
นกนกนก
จ้า
หันอัน
ช่องผม
เห็นอัน
เออนั่นล่ะ เก้าเก้าหก
ต้นโจกแปดเก้าเก้า
ก็เลยมาคุณแม่
ก็เลยมา
โอ้ครับครับ
เก้า
แม่เพิ่งจะเดินทางมาถึงบ่ครับนี่
ค่ะค่ะ
ที่น้ำปูมานี่บ่ครับ
มาหอดก่อนปูเด้พอดีว่าปูสิมาก็เลยถ่า
ผมมาเรียกทะเบียนรถแม่ขั้นใดครับ
ไอ้ เอียงก็คือหกแปดสี่หกแปด
สี่หกแปด
สี่หกแปดอ๋อครับ
เอา
โอ้ย
หนูแนมเห็นลอตเตอรี่คุณแม่
เก้าหกสี่แปด
เก้าหกสี่แปด
แนมเห็นลอตเตอรี่พังยาวลงตัวใดจ้า
โอ้หันว่า
ค่ะหนูมาบ่ทันแม่ค่ะ
เบิ่งเลยค่ะ
มาบ่ทันขอเบิ่งแน่ค่ะ มันเป็นจังไดมันคือเฮียลงหลายแท้แม่
เพิ่นอยากให้เบิ่งเพิ่นอยากให้เบิ่ง
ห้องสิย่างมาฮอดซะแล้วใส่เห็นเลยครับ
ใส่เลยเต็มเต็มเลย
สามใบ
สามใบเลขยังแม่อ่าน
เก้าเก้าบ่ฮะ
แปดเก้าอย่างเดียว
เก้าเก้ากับหนึ่งเก้าเก้า
ลงท้ายด้วยเก้าเก้า
เก้าเก้า
เลขสวย
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้านะคะ
สองสามสองหนึ่งเก้าเก้า
โทษครับคุณแม่งวดผ่านมาได้หลายบ่ครับได้หลายบ่
บ่ได้บ่ได้นี่นะ วันถือกันอีหยังก็ถือสองหกแปดสอง สองห้าหกนะอยู่น้ำมันลุงเปิดน่ะแม่ ไปเบิ่งเลขหกหานที่เขาจะมาเจิมรถอ่ะนะ บัดนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่บัดไปได้อยู่ไสได้อยู่กรุงเทพ เขาส่งมาทางไล่ให้ได้ย่างละใบละใบละใบอยู่ในนี้อยู่ใน
บ่ได้ไปกินเงิน
ว่ากันถืออยู่ไก่ไปน้ำมันเป็นแต่อยากได้เด้อมาครับลูก
ว่าบ่แม่นเนาะ